สวัสดีค่ะ แม่อ้อยเอง วันนี้แม่อ้อยมากับต้นนี้ค่ะ ต้นลิ้นมังกร หรือต้นหอกพระอินทร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่จะเรียกเลย หลายคนรู้จักต้นลิ้นมังกรในฐานะไม้ฟอกอากาศ หลายคนรู้จักในฐานะของไม้มงคล หรือใครที่แต่งบ้านแต่งคอนโดแบบมินิมอลมินิมอลที่กำลังฮิตกันอยู่เลยตอนนี้ ต้นนี้ถือว่าต้องมี ที่แม่อ้อยบอกอย่างนั้นก็เพราะว่าน้องสามารถอยู่ในบ้านได้ค่ะ อยู่ในห้องแอร์ได้สบายเลย แล้วก็สามารถปลูกในห้องนอนได้ด้วยนะคะ เพราะน้องเนี่ยจะคายก๊าซออกซิเจนค่ะ มาในตอนกลางคืนทำให้เรานอนหลับสบายขึ้นนั่นเอง ต้นลิ้นมังกรถือว่าเป็นต้นหนึ่งที่อดทนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่กลางแจ้งก็ได้ อยู่ในห้องแอร์ก็ได้ แต่ ถึงจะอดทนแค่ไหนใดๆ ก็มีโลกเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นที่มาของคลิปนี้ของแม่อ้อยนั่นเอง พอลิ้นมังกรที่แม่อ้อยปลูกอยู่ น้องป่วยค่ะ หลักๆของการป่วยของต้นลิ้นมังกรนะคะ ก็จะมี 1 คือใบไหม้ค่ะ ส่วนมากที่จะเจอใบไหม้เนี่ยก็คือปล่อยน้องไว้กลางแจ้งแล้วให้น้ำน้องไม่พอนะคะ 2. น้องเน่าค่ะ เพราะว่ารดน้ำน้องมากเกินไป ซึ่งหลักๆที่เจอคือรดน้ำมากเกินไป แล้วก็ของแม่อ้อยวันนี้ <laughs> ไม่ได้รดน้ำเยอะ แต่ว่าฝนตกเยอะ การได้รับน้ำมากเกินไปเนี่ยน้องจะป่วยด้วย 1 คือป่วยด้วยเชื้อราค่ะ 2 คือป่วยด้วยเชื้อแบคทีเรียค่ะ การรักษาคล้ายๆกันค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะให้ดูนะคะว่าป่วยด้วยเชื้อราเป็นยังไง ป่วยด้วยแบคทีเรียเป็นยังไงค่ะ กอนี้มีอยู่1ใบค่ะที่ป่วยด้วยเชื้อรา เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะว่าลักษณะที่ป่วยด้วยเชื้อราเนี่ยเป็นยังไง
และนี่เป็นอาการที่ป่วยด้วยเชื้อรานะคะ จะสังเกตเห็นเป็นร่องรอยดำๆที่เห็น เป็นริ้วๆเป็นจุดๆนั่นนะคะ นั่นคือเชื้อรานะคะ
ถ้าเจอแบบนี้แม่อ้อยแนะนำให้ตัดใบนี้ทิ้งค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยตัดทิ้งเลยนะคะ ตัดเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดเสร็จแล้วอย่าทิ้งน้องไว้ในสวนนะคะ หรือไว้ในบริเวณบ้าน อย่าทิ้งน้องไว้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสปอร์ของเชื้อราจะกระเด็นไปโดนต้นไม้ต้นอื่นค่ะ สิ่งที่จะต้องทำคือนี่ค่ะ เตรียมถุงพลาสติกมาใส่ แล้วก็มัดให้แน่น แล้วจึงนำไปทิ้งค่ะ นี่ค่ะ แม่อ้อยจะมัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำไปทิ้งในส่วนใบที่เหลือนะคะ ที่ไกลจากส่วนของที่เป็นเชื้อราเมื่อกี้เนาะแม่อ้อยก็จะไม่ทิ้ง แม่อ้อยจะเอาไปชำค่ะ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์นั่นเอง วิธีชำก็คือง่ายมากค่ะ ตัดเฉียงเหมือนแม่อ้อยเนี่ยค่ะ ไม่ต้องตัดยาวนะคะ ตัดสัก ประมาณนี้กำลังดีค่ะ สัก ฝ่ามือเท่านิ้วก้อยสูงเท่านิ้วก้อยประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาไปชำเฉียงๆลงในดินค่ะ ชำเสร็จเนี่ยน้องจะแทงหน่อออกมาในลักษณะอย่างนี้ค่ะ น้องก็จะมีหน่อออกมาตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ถือว่าไม่เปล่าประโยชน์เนาะ <laughs> สำหรับใบที่ตัดทิ้ง แต่ถ้าเป็นเชื้อราเยอะๆนะคะ ไม่แนะนำให้ทำนะคะ ให้แนะนำทิ้งทั้งใบเลยค่ะ ตัดเสร็จอย่าลืมนะคะ พระเอกของแม่อ้อย <laughs> ปูนแดงค่ะ ใช้ปูนแดงทาบริเวณแผลที่ตัดไปนะคะ ป้องกันเชื้อรานั่นเองค่ะ แม่ก็จะทา
และนี่เป็นอีกหนึ่งอาการป่วยของน้องค่ะ คือป่วยจากแบคทีเรียเข้าโจมตีนั่นเอง ลักษณะจะเป็นจุดจุดฉ่ำน้ำแบบนี้ค่ะ
ต้นนี้ถูกโจมตีด้วยแบคทีเรียเยอะค่ะ แล้วก็มีบางใบถูกโจมตีด้วยเชื้อราด้วย ถ้าเจอเยอะเยอะอย่างนี้ แม่อ้อยจะไม่เก็บต้นนี้ไว้นะคะ แม่อ้อยจะถอนออกเลย ถอนออกมาทั้งกออย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย แล้วก็ จะไม่เอาใบไปชำแล้วนะคะ จะมัดใส่ถุงแล้วทิ้งเลยค่ะ ส่วนกอที่เหลือนะคะ ก็สังเกตอาการนะคะว่ามีเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อรามารบกวนหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญดูเรื่องของน้ำให้น้องด้วยนะคะ อย่าลดน้ำน้องชุ่มจนเกินไป และวิธีป้องกันอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยป้องกัน การกลับมาของเชื้อรานะคะ นั่นก็คือต้นนี้ค่ะ เอาปูนแดงนะคะละลายน้ำแล้วก็มาลดค่ะจะช่วยในการบรรเทาอาการนะคะ EP นี้แม่อ้อยลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องแม่อ้อยด้วยค่ะ แม่อ้อยเอง สวัสดีค่ะ